สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินข้าวแรงด้วยกันเจ้า กินข้าวแรงกับปนงเจ้า ลาบปลาลาบปลา ลาบปลาลาบปลา โอดลาบปลาโอดลาบปลาวันไหนกินลาบจีนวันนี้ลาบปลา โอดลาบปลานี่ มา ลาบปลาเกี้ย แล้วก็อันนี้ลาบกั้ว อันนี้ยำเห็ดอันนี้ยำเห็ดเจาะเงียงมาได้เลยเงียงเดี๋ยวมันเงียงเดี๋ยวมันคว่ำ ยำเห็ดยำเห็ด ยำเห็ดอันนี้น้ำพริกกะปิเจ้าน้ำพริกกะปิ <laughs> อ่ะชี้แจงหมดละกินเนาะหิว หิวจังเยอะเลย อืมจ้อนจางจ้อนนะมะ จางจ้อนจางจ้อนไปแล้วจางจ้อนแล้วไป ต้องสด จางจ้อนอ่ะ อืม หิว อืมลาบปลาลาบปลาเจ้า
มันผูกบนงไปส่งอยากอะ
โอ้ลาบปลา ไก่ไปหน่อยเนาะจำต้นเนาะ อืมอืม อืม อืม ไก่ไปหน่อย นกเป็นนักก่อเป็นอันนักอ่ะ
อืมแล้วก็หนัง
อืม ข้าว หัวมัน กินพริกกะปิกัน
ตั้งแต่เมื่อวาน
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานแล้ว
นะอืม
หวาน
ไก่ใส่น้ำตาลด้วยนะ
น้องหูหน่องร้อนหวานอย่าใส่อย่าไปลงหู
อืม อืม
ลองถามหน่อย
อืม
โอ้
กินนะกินกัน
โอ้ยังอิ่มคือ
หิว อืมอันนี้ก็หิวคือ
ใส่ไม่ห้ากับเมื่อกี้หิว
เลย
อืม ลูกไปชนควายที่ไหนอะ
อืม
ตรงโค้ง
อืม
นะคะ ใกล้ๆถึงโรงเรียน
ควายมันข้ามถนนกะ
ไม่อะค่ะควายมันอยู่ข้างๆแล้วใช่ไหม
นี่เฮ็ดยังก็
อยู่ๆมันก็แวะ
แล้วหนูก็
เฮ็ดยัง
ว่ะ
ไม่มันอยู่ข้างๆด่าตัวมากแล้วก็หนูก็หักหลบ
เฮ็ดยังก็ อืม
กินอ่ะ
แล้วก็ ไม่ได้ชนค่ะ
แม่
อิ่มแล้วแม่
กินละ
คืนมาดี
อิ่มแล้ว
หักหลบแล้วก็ คว่ำเอง
เฮ็ดยัง เฮ็ดยัง
หลบควายแล้วคว่ำคนเดียว
ดันเฮ็ดดัน
เฮ็ดล่างเฮ็ดล่าง ลาบปลาดีกว่าเนาะ อุ้ย ใส่น้ำพริกนะ ลำลำลำ ไม่ใช่กลัวไม่ได้กินว่ะ คำใหญ่เหรอ
ชื่อครับครับครับ
อืม เออโทรหาแม่แม่บอกวางเลยวางวาง
ว่าเหมือนเดี๋ยวนี้แม่ไม่บอก
อืมอืม วางมันจะนี่เลยอ่ะไอหัว แต่ว่าไอหัวไอ้นกอ่ะ ไล่สดอยู่
วันนี้มันมีคล้ายๆพี่การบอกว่ามันมีคนคล้ายๆจะสแปมเข้ามา
ใส่น้ำตาล เหรอ
ส่งข้อความแปลกๆชื่อ มะปรางสองไม่รู้ใคร
อืม
เข้าไปเปิดช่องดูก็บอกมี
มันมีกะ
อ่าไอหมอนก็ไปเปิดดูก็ไม่มี
อืม
มันมีคล้ายๆคอมเมนต์แปลกๆ เขาบอกว่า
อืม
ทุกคนช่วยกันจับตาดูมะปรางด้วยนะคะในไลฟ์สาวเหนือลองสังเกตดูค่ะมะปรางสองเป็นใคร
อืม
เอาเป็นใครด้วยกันสังเกตดูก่อนค่ะ หาไม่เจอ
อืม
หาช่องไม่เจอ เมื่อคืนก็ไปในไลฟ์น้องพิมมี่
อืม
ส่งข้อความแปลกๆเสร็จแล้วก็มาในไลฟ์พี่ด้วยอันนี้หมายถึงการนะมาในไลฟ์พี่ด้วย
อืม
ลองดูวันนี้จะมาอีกไหมเดี๋ยวพี่การขึ้นหกโมงใช่ไหม
อืม
จะมาอีกไหม ต้องลองดูในห้องถ้าถ้า <coughs> ไวไฟป้าด่วนป้าด่วนใช้ได้ก็ <coughs> ตามได้
อืม อืม หมอวลิตบอกว่าผัว ก็ดินสไลด์
อืม
น้ำคำเลยบ่มเฮอก็
หืม
น้ำ
แหละ โทรเอากะ โอ้ แม่ <laughs> แม่โหบดิแม่ อายุเท่าไหร่ อายุตั้งเหรอ
น้องอิ่มเอ
<laughs> แม่อายุตั้งเหรอ ฮะ
นั่นมาเฮอมามาลัดนี่บอกลงมาเฮอ
โอ้ก็แม่ได้ แม่โหบดิ
บ่ได้ตั้งใจแบงอ่ะ
โทษกันแม่ ใจจะได้ยินนะ โอ้ อืม เป็นมูมามหน่อยเนาะ มันไม่ได้จู
อืม
โน่ขอที่จูจิม
มีละโอเค อืม
โน่ขอที่จูจิม
หมดถึงเดือนค่อนเดือนน่ะ
มาโทษก็หรอ หิวเนาะต่างคนต่างกินนะ พี่พี่เลย ใบลังงับปิด อันยำเฮ็ดถึงกับไอ้แม่เจ้า โอ้อด อ่ะ แบบป่าล้ำพืช อืมเผ็ด พ่อใส่น้ำพริกมันอีกไหมของพ่อ
ใส่สิ
เผ็ดมาก พริกเขาเผ็ดเนาะ
อืม
อืม เผ็ด เผ็ดเผ็ด อืมเผ็ด น้องชอบกินลาบดิบ อืม อืม พอกันนะเจ้าเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันนะเจ้า บ๊ายบาย